มีคนมาหลังไมค์เยอะเลย ช่วยแนะนำหน่อย แก้อาการอ่อนเพลียหน่อย ห้า ข้อแก้อาการอ่อนเพลียระหว่างวันไปดูกัน อย่างแรกเลยคือแนะนำให้เคลื่อนไหวร่างกายบ่อยๆ คือหลายๆคนจะมีปัญหาแบบนี้คล้ายๆเหมือนเป็นออฟฟิศซินโดรมอะเวลาที่มันปวดเมื่อยร่างกายอยู่ในท่าเดิมๆนานๆมันจะแบบว่าไม่ค่อยมีแรงนี่หลายคนก็บอกว่าอุ้ยเราทำงานออฟฟิศนะเราจะเคลื่อนไหวร่างกายบ่อยๆได้ไง แนะนำง่ายๆทุกคนนาฬิกาปลุกของเราเนี่ยโทรศัพท์มือถือเราเนี่ยตั้งนาฬิกาปลุกเอาไว้เลยทุกๆชั่วโมง เดินออกจากเก้าอี้ของตัวเอง ยกก้นออกจากเก้าอี้จ้ะนะเคลื่อนไหวร่างกายแบบนี้ทุกๆชั่วโมงก็จะช่วยลดอาการอ่อนเพลียระหว่างวันได้ ไม่ได้แนะนำให้ไปออกกำลังกายหนักๆนะ อย่าเข้าใจผิดนะ ยิ่งอ่อนเพลียอยู่แล้วไปออกกำลังกายหนักๆสลบพอดีข้อที่สองก็คือว่าดื่มน้ำให้สม่ำเสมอ น้ำเปล่านะ น้ำเปล่าๆนะ ไม่ใช่น้ำหวาน ไม่ใช่ชา ไม่ใช่กาแฟนะจ๊ะ น้ำเนี่ยเป็นส่วนประกอบของร่างกายที่สำคัญมากๆ แนะนำวิธีกินกันก่อนก็คือว่าทุกๆชั่วโมงไอ้ตั้งนาฬิกาปลุกจากข้อแรกนั่นแหละ พอตั้งปุ๊บจิบน้ำแล้วออกไปเดิน ข้อที่สามคือปรับเรื่องของอาหารการกิน หลายคนคุ้นชินนะ เวลากินต้องแบบบุฟเฟ่กินเยอะๆ กินหนักๆ กินจุกๆ เราเคยเห็นไหมยิ่งกินเยอะยิ่งง่วง ยิ่งกินเยอะยิ่งอ่อนเพลีย ปรับง่ายๆเลยทุกคนนะ เอาไปใช้กันดูนะ คือกินให้รู้ว่ากินพอแล้วไม่ต้องแน่นไม่ต้องอิ่มไม่ต้องจุก ส่วนตัวพี่วิทย์เนี่ยใช้วิธีในการใช้จานเดิมนะ กินด้วยจานนี้แหละเนาะแล้วเวลากินก็คือกินแค่นี้กินเฉพาะในจานนะ มีข้าวมีกับตักลงมา ไม่เพิ่มไม่เติมจานเดียวจบข้อที่สี่ก็คือว่านอนให้เร็ว นอนให้พอ เวลาการนอนที่ดีเนี่ยควรจะไม่น้อยกว่า เจ็ด ชั่วโมงค่ะ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงกำลังดี เรื่องของเรื่องก็คือพอเวลาเราอายุเพิ่มมากขึ้นมักจะนอนไม่ค่อยหลับตื่นกลางดึกใช่ไหม อันนี้ประเด็นสำคัญมันจะทำให้เราแบบว่านอนไม่เต็มอิ่มนอนขาดช่วงเดี๋ยวนอนเดี๋ยวตื่นเดี๋ยวนอนเดี๋ยวตื่นเวลาเช้ามาก็จะอ่อนเพลีย เรื่องการนอนฝึกได้ ข้อที่ห้าข้อสุดท้ายก็คือว่าถ้ามันไม่ไหวจริงๆนะ อายุ สี่สิบ บวกขึ้นไปอ่ะ แนะนำให้ใช้ตัวช่วย ตัวช่วยเรียกว่าเป็นตัวบำรุงร่างกายนะ ช่วยให้นอนหลับดี ช่วยเติมออกซิเจนให้กับร่างกาย ไม่ใช่ยานอนหลับนะ อย่าเข้าใจผิด วีก็ใช้เวลาเลือกอย่างยาวนาน สุดท้ายก็เจอตัวนี้ช่วยให้นอนหลับได้ดี หายใจคล่อง ร่างกายดี แถมผิวดีด้วย